สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดวันเสาร์กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานนะคะ ไพ่พลังงานของคนเกิดวันเสาร์นะคะ จะเป็นลักษณะของจะมีโอกาส ได้เงินแน่นอนจาก หลักทรัพย์ที่ดินนะคะ หรือคนเกิดวันเสาร์ อาจจะได้เงินจากการติดต่อ นะคะ ติดต่อสื่อสารหรือเดินทาง เกิดโชคลาภและได้เงินขึ้นมานะคะ เรามาดูภาระหน้าที่การงานปัจจุบันนะคะ ภาระหน้าที่การงานปัจจุบันจะเหนื่อยหน่ายหน่อยนึงนิด เพราะว่าจะต้องรับภาระคนอื่น ก็ต้องบอกปัดไปบ้างนะคะว่า เราไม่ไหว เพราะว่าเหมือนตัวเราเองก็จะเหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็ต้องยังแบกรับภาระคนอื่นนะ ในส่วนของการงาน ในส่วนของการเงิน คนเกิดวันเสาร์ก็ ภาระรับผิดชอบเยอะนะคะ การเงินก็ ยังเหนื่อยยังหนักอยู่ ยังต้องรับภาระอยู่นะคะ ภาระเก่าภาระใหม่นะคะ ยังต้องรับภาระอยู่นะคะ ในส่วนของกระเป๋าเงินนะคะ แล้วต่อไปเราก็มาดูถึงเรื่องของความรัก คนเกิดวันเสาร์มีโอกาส คนไม่มีความรักก็มีโอกาสได้เจอคนรัก ที่มีฐานะทางการเงินมาช่วยเหลือทางด้านการเงินได้นะคะ หรือคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว คู่ครองคนรักก็อาจจะ จับธุรกิจทางด้านการเงินได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วง ต่อไปเราก็มาดูบ้านครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอให้คนเกิดวันเสาร์ให้ ดูแลพ่อแม่นะคะ ดูแลพ่อแม่ คนในบ้านก็จะเป็นการเสริมโชคชะตาหรือเสริมดวงชะตาให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ แล้ว สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์คาดหวังไว้ตอนนี้ ก็ต้อง รีบเร่งนิดนึงนะคะ รีบเร่งในการทำนะคะ ก็ระวังนิดนึงปัญหาการ ปากเสียงนะคะ คุณเกิดวันเสาร์ระวังเรื่องของปากเสียงนิดนึง ทะเลาะปากเสียงหรือความขัดแย้งกัน ภายในองค์กร ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณวันเสาร์ต้องระวังนิดนึง ความขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ ก็ระวังผู้มีอิทธิพล ระวังความขัดแย้งนะคะ แล้ว มาดูในส่วนของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันเสาร์อาจจะมีปัญหาในส่วนของความเครียดนะคะ ความเครียดในส่วนสุขภาพ เพราะว่าคนเกิดวันเสาร์คิดเครียดอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่จะคิดจะลงทุนนะคะ คิดลงทุนในหลายๆอย่าง ในส่วนของตรงนี้ก็ทำให้เกิดความเครียด สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ 1 การคิดเยอะ การคิดเยอะ คิดเยอะมาก คิดสับสนตรงนี้ก็คือให้หมั่นสวดมนต์ ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ตั้งจิตนะคะ ตั้งจิตแล้วหลายๆอย่างก็จะดี เพราะว่าไพ่พลังงานของคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสได้เงินแน่นอนนะคะ ในส่วนของ ไพ่พลังงานบอกว่าคุณมีโอกาสได้เงิน ถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะตึงเครียด แต่ว่าไพ่พลังงานคุณมีโอกาสได้เงินเข้ามา และในส่วนของ คู่ครองคนรัก หรือว่าคนที่จะมาติดต่อหุ้นส่วนทางด้านธุรกิจ ก็อาจจะได้ พบได้เจอคนที่มีเงินนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ